สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ป้านันก็จะมาทำน้ำยาล้างจานให้เพื่อนๆนะคะทำน้ำยาล้างจานให้เพื่อนๆดู เอ่อเผื่อๆเพื่อนๆท่านใดมีเวลา เราก็จะได้ทำใช้เองเนาะทำใช้เองก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายขึ้นมาเยอะนะคะพอเราไปซื้อวัสดุมาก็ไม่เท่าไหร่ แต่เราทำเองนี้ได้เยอะเลยเพื่อนๆจ๋าได้เยอะมากเลย เดี๋ยวป้านัน บอกนะว่ามีส่วนผสมอะไรมั่งนะคะ น้ำยาล้างจานสูตรวิทยาศาสตร์นะคะก็จะมี ห้าหกอย่างนะคะที่เราต้องเตรียมเนาะก็อย่างแรกก็จะเป็น เอ็น เจ็ดสิบ อันนี้นะคะ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะเพื่อนๆจ๋า เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งกิโล แล้วก็จะมี อ่า เอฟ ห้าสิบ เอฟ ห้าสิบ ค่ะประมาณครึ่งกิโล แล้วก็จะเป็นกรดมะนาวกรดมะนาวนี้อีกนะคะ นี่คือเขาเตรียมมาไว้ให้เลยให้เราหนึ่งชุดแล้วเราก็มาผสมเอาเองเนาะ อ่าอันนี้จะเป็นผงฟอกผงฟอกนะคะ นี่นะ จะเตรียมไว้ให้แล้ว แล้วก็เกลือเกลือนะคะ เกลือห้าขีดทั้งหมดนะคะ อันนี้ถุงละสองขีดนะ เกลือถุงละสองขีด ให้เตรียมไว้ห้าขีดนะคะ แล้วก็ มีน้ำน้ำสิบสามลิตรนะคะ ที่เราต้องเตรียมเนาะอ่าเดี๋ยวป้านันก็จะมาทำวิธีทำให้ให้เพื่อนๆกันเลยเนาะเผื่อเพื่อนๆท่านใด อยากทำด้วยป้านันนะคะ ก็ ยามว่างเนาะยามว่าง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนี่นะ วัสดุที่ป้านันเตรียมไว้นะคะ วัสดุที่ป้านันเตรียมไว้เนาะมีเกลือมี เอฟ ห้าสิบ มี เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ ผงฟอกแล้วก็เกลือมีน้ำนะคะ แล้วถ้าเราอ่าอันนี้มีน้ำหอมให้ด้วย มีน้ำหอมอ่ากลิ่นของซันไลนะคะ น้ำหอมกลิ่นของซันไล นี่เราก็มีสีผสมอาหารนิดหน่อยที่เราอยากได้สีหรือถ้าใครไม่อยากได้สีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ใส่เพิ่มให้มันออกจะสีเหลืองๆเหมือนสีซันไลนะคะ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะเอาเดี๋ยวป้านันมาเริ่มทำกันเลย เดี๋ยวป้านันมาเริ่มทำกันเลยนะคะเอาวิธีทำนะคะ ขั้นตอนที่แรกก็นำ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ เอ็น เจ็ดสิบ กันเลย นี่นะคะ เอ็น เจ็ดสิบ นะ เทใส่ภาชนะ นี่ภาชนะเราก็จะเป็นถังเลย ถังก็ใหญ่ๆหน่อยเนาะ เพราะว่าเราก็จะได้ ขั้นตอนสุดท้ายเราต้องเติมน้ำสิบสามกิโล มันก็จะได้เยอะอยู่ จะครึ่งค่อนถังนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะ เท เอ็น เจ็ดสิบ ลงไป เทใส่ในถังเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าใส่ถังไปเลย นี่นะคะ เราจะตามด้วยเกลือ เกลือสามขีด อ่า เกลือสามขีดนะคะ อ่า เดี๋ยวพนัน ใส่เกลือสามขีดเพื่อจะได้คนให้เข้ากันนะคะ มีห่อละสองขีด แล้วห่อนี้หนึ่งขีดนะคะ เป็นสามขีด อ่า แล้วก็คนนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนะ คนคนเอาเกลือกับเอ่อ เอ็น เจ็ดสิบ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เพื่อนๆจ๋าคนกันเลย คนไปในทางเดียวก่อนนะคะ ใครจะถนัดซ้ายก็หันซ้ายไปอย่างเดียวเลย ใครถนัดขวาก็วนขวาอย่างเดียว คนด้านเดียว เพราะว่าเขาจะได้ไม่เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นฟอง เป็น อ่า ลมเนาะ คนด้านเดียวเลยนะคะ พอเนื้อเข้ากันเป็นครีมสีขาวก็ใส่น้ำลงไป อ่า เข้า อ่า อันนี้ก็เป็นสีขาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำลงไป นี่ สีขาวแล้ว เห็นไหม นี่เป็นสีขาวแล้วนะคะ เป็นสีขาวแล้ว เอาแล้วก็เราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำลงไปน้ำเราก็เตรียมไว้ อันนี้ก็คือประมาณ อ่า หนึ่งกิโล อ่า เดี๋ยวเราเตรียมไปเลย แต่เรายังไม่ต้องใส่หมดนะคะเพื่อนๆ เอาใส่ไปก่อน อ่า ใส่ไปสักครึ่งกิโลนะคะ น้ำสักครึ่งกิโล ตามด้วย อ่า เอฟ ห้าสิบ ตามด้วย เอฟ ห้าสิบ นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน ทำง่ายนะคะ เพื่อนๆจ๋าทำง่าย เรา ยามว่างเนาะ เราก็มาทำใช้เอง คนให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆจะให้เข้ากัน มีเกลือมีอ่า เอ็น เจ็ดสิบ แล้วก็มี เอฟ ห้าสิบ คนให้เข้ากัน อ่า พอเข้ากันแล้วนะคะ พอเข้ากันแล้วเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว อ่า ขั้นตอนต่อไปนะคะ ละลาย ผง ฟอง ละลายผงฟองนะคะ นี่ นี่คือผงฟองนะคะ นี่คือผงฟอง อ่า เดี๋ยวเราเอามา ละลายน้ำ อ่า เดี๋ยวป้านัน มาละลายน้ำนะคะ อ่า แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวป้านันลุกไปเอา กระมังก่อนนะ ใช้น้ำนะคะ น้ำครึ่งประมาณครึ่งกิโล เพื่อเราจะได้ละลายผงฟองนะคะ นี่นะผงฟองเราเอาไปละลายน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาผสมกันนะคะ เราคนต่างหากนะคะ เอาน้ำใส่ภาชนะ อ่า ละลายผงฟองต่างหากก่อน ให้เขาละลายก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาผสมกันนะคะ ผงฟองเขาก็จะ นานละลายนิดนึง อ่า พอละลายดีแล้ว พอละลายดีแล้วเราก็เทไปรวมกันเลย เทรวมกันเลยแล้วเราก็คนนะคะ คนคนเข้ากันเลย ให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ผงฟองเข้ากันดีแล้ว แล้วเราก็ตามไปด้วย อ่า กดมะนาวนะคะ กดมะนาว โอ้ เห็นแต่ปะนัน เห็นแต่ด้าม ปะนันจะส่ง อ่า นี่นะคะ อ่า นี่เข้ากันละ เดี๋ยวปะนันยกถังดีกว่า นี่ อันนี้ก็เข้ากันละ สามอย่างเข้ากันแล้วนะคะ พอเข้ากันแล้ว อ่า ตามด้วย อ่า กดมะนาว อันนี้คือกดมะนาวนะคะ อันนี้กดมะนาว เราเทลงไปเลย เทลงไปในถังใหญ่เลยนะคะ ภาชนะอันใหญ่เลย พอเราเทลงไปแล้ว ก็ตามด้วยน้ำ อ่า หนึ่ง หนึ่งโลนะคะ อ่า เดี๋ยวพนันเปิดน้ำก่อนนะ หนึ่งโลก็ประมาณเมื่อกี้นี้นะคะ น้ำก็ อ่า เราตามด้วยน้ำหนึ่งโลนะคะ เพื่อนๆจ๋าตามด้วยน้ำหนึ่งโล เอาเทลงไปเลย เทลงไปในถังใหญ่เลยนะคะ แล้วเราก็คนอีกต่อไป แล้วเราก็คนคน คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน เขาก็จะเป็นฟองแล้วนะ ตอนนี้เขาก็จะเป็นฟองแล้ว เทลงไปเทให้เทคนให้เข้ากัน แล้วก็ค่อยเติมน้ำที่เหลือนะคะ แล้วค่อยเติมน้ำที่เหลือ น้ำที่เราต้องเตรียมทั้งหมดก็คือ สิบสาม กิโลนะคะ น้ำที่เราเตรียมทั้งหมดคือ สิบสาม กิโล อันนี้เราเติมไปแล้วอ่าสองโลนะคะ เราเติมไปแล้วสองโลก็เหลืออีก สิบเอ็ด กิโลนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้เข้มข้นก็ลดมาได้นะคะ น้ำก็ลดมาได้ไม่จำเป็นต้องถึง สิบสาม กิโลนะ อยากได้เข้มข้นเวลาเวลาหยดใส่ผ้าล้างจานแล้วก็หยดแบบเหนียวเหนียวเข้มข้นแล้วพอนั่นแล้วเขาก็จะมีฟองของเขาเองนะคะ สำหรับที่ว่าเราไปใช้เองเนาะ แต่ถ้าสำหรับถ้าเอาไปแบ่งขายใส่ขวดทำขายนะคะ ก็น้ำสิบสามกิโลเนาะ ถ้าเราใช้เองลดลดปริมาณปริมาณน้ำก็ได้นะคะ ลดปริมาณน้ำก็ได้ เข้มข้นมากใส่แค่หยดเดียวก็ละลายฟองท่วมกะละมังแล้วเพื่อนๆจ๋า อ่าตอนนี้ก็เสร็จแล้วก็ไวนะคะเพื่อนๆอ่าไวอ่า รายการต่อไปเอาพอพอนั่นแล้วเดี๋ยวปนันอ่าเติมน้ำก่อนนะปนันเติมน้ำแล้วก็คนคนก่อนนะเมื่อกี้นี่ไปได้แล้วสองโล อ่าเดี๋ยวปนันก็เติมน้ำก่อน อ่าอันนี้ขวดเท่ากับโลที่สาม โลที่สี่ เราทำใช้เองก็ได้นานนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านานนี่ลืมเลยแหละ ทำทีนึงไปได้นานเลยเพราะเราเป็น ล้างจานเราก็ไม่ได้มากเนาะไม่ได้มากเหมือนไอ้ร้านค้าก็เนาะ เรา ขวดที่ ที่สี่หรือที่ห้าแล้วลืมอีกแล้ว หนึ่งสองสามสี่ อ่านี่ขวดที่ห้า เราก็จะนั่นเนาะ เพื่อนๆนับตามป้านันด้วยป้านันลืมแล้วหรือเปล่าไม่รู้อ่าขวดที่ห้าแล้ว อ่าขวดที่หก ขวดที่เจ็ด ขวดที่แปด ขวดที่เก้า ป้านันจะเอาแค่สิบขวดนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันจะเอาแค่สิบขวดเพราะป้านันอยากได้เข้มข้นเนาะอยากได้แบบเหนียวเหนียวแต่ถ้าใครอยากได้ปริมาณก็ได้ถึงสิบสามนะคะได้ถึงสิบสามลิตรเนาะแต่ป้านันอ่าเอาแค่สิบลิตรเพื่อว่า เอาเหนียวเหนียวเพราะป้านันบีบหน่อยเดียวก็พอแล้ว แล้วเราก็คนเข้าไปนะคะคนเข้าไป คนให้เขาเข้ากัน คนให้เขาเข้ากัน นี่แล้วก็เติมด้วย น้ำหอมที่ป้านันเตรียมไว้น้ำหอมซันไลนะคะกลิ่นเขาจะได้เหมือนซันไลเนาะเหมือนน้ำซันไล นี่นะคะเราก็ใส่ไป นี่น้ำหอมซันไล เดี๋ยวป้านันล้างขวดนิดนึง โอ้ นี่นะ ตามด้วยสีตามด้วยสีนะคะเพื่อนๆจ๋าตามด้วยสี นี่จะออกสีเหลืองเป็นน้ำซันไลนะคะ เดี๋ยวเรา ก็คนๆกันคนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วเกลือขั้นตอนสุดท้าย ก็คือเกลืออันนี้จะเป็นเกลือนะคะเกลือสองขีดสุดท้ายนะคะสองขีดสุดท้าย เราก็จะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยอ่าใส่หมดเลยนะคะตอนนี้หมดแล้วนะใส่ครบทุกอย่างแล้วนะคะ อ่าใส่ครบทุกอย่างเราก็คนคนให้เข้ากัน แป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋าแป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วเราก็จะได้น้ำยาล้างจานใช้ในครอบครัวแบบ จุใจไปเลย ทำทีนึงก็คุ้มไปนานเลยนะคะครัวเล็กๆนี่ทำทีนึงคุ้มไปนานเลย ลืมกันเลยแหละ แต่ถ้าเราไปซื้อเป็นขวดเป็นซองก็จะ ซื้อกันบ่อยแต่ของป้านันนี่ใช้แบบผสมทีหนึ่งลืมไปเลย ลืมไปเลยว่าทำตั้งแต่เดือนไหน ใช้กันแบบลืมหลังเลย นี่ นี่สีก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าสีก็จะประมาณนี้ คนให้เข้ากันนะคะคนให้เข้ากันใช้เวลาอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ยิ่งคนนานเขายิ่งเหนียวนะคะยิ่งคนนานเขาก็ยิ่งเหนียว คนให้เข้ากัน แล้วเราก็พักไว้นะคะอ่าประมาณสี่ชั่วโมง สี่ถึงห้าชั่วโมงค่อยมากรอกขวดหรือว่าอะไรนะเพราะว่าเขาเป็นฟองอยู่เนาะ เราหาอะไรปิดไว้จ้ะพอเรากวนเสร็จเราก็หาอะไรปิดไว้สักสี่ถึงห้าชั่วโมงก็ค่อยมากรอกขวด มาเทใส่ขวดใส่อะไรเราไว้นะคะ ตักกรอกขวดอีกทีนึง เพราะว่าถ้าเราใส่ตอนนี้เขาจะอัดฟองฟองเขาจะเป็นแบบฟองอากาศ เราถึงได้พัก ถ้าทำตอนกลางวันช่วงเย็นก็พักกลางคืนคืนนึงไปเลยแต่ถ้าเราทำช่วงเช้ามาถึงเที่ยงพอช่วงตอนเย็นเราก็กรอกขวดได้แล้วนะคะ เราก็ดูว่าฟองเขายุบยัง ฟองเขายุบเราก็เทใส่ขวดเรา นี่แค่นี้ก็ได้แล้วเราก็นั่นส่องให้ดูยกไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย นี่นะคะเดี๋ยว เราก็จะทำการคนคนไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าคนให้เขาเหนียวเหนียวเข้ากันดีๆนะคะอ่าพอคนได้ที่แล้วอ่าพอเหนียวดีแล้วอ่าเราก็ยกมาดูนี่น้ำก็ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่เหนียวเลย นี่เหนียวเข้มข้นนะเพราะว่านั้นไม่ได้ใส่ถึงสิบสามลิตรนะคะ อ่าถ้าใครอยากอ่าไม่อยากเหนียวมากขนาดนี้อยากได้ปริมาณอ่าก็เพิ่มน้ำเอาให้ถึงสิบสามลิตรก็ได้นี่ นี่ป้านันที่บอกว่าอ่าทิ้งไว้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้วค่อยกรอกขวด อ่าเพื่อว่าฟองอากาศเขาก็จะได้ยุบนะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยเขายังเป็นฟองอยู่เนาะ ฟองอากาศเขาจะนั่นอ่าเดี๋ยวอันนี้ป้านันจะอ่าลองใส่ลองใส่ที่แบบว่ายังเขายังไม่ยุบฟองนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวป้านันเตรียมไว้นี่นะเดี๋ยวป้านันใส่ให้ดูนะคะเออนี่ ป้านันก็จะเก็บขวดน้ำที่อ่าเรากินแล้วขวดครึ่งลิตรนะคะมาใส่เนาะเพื่อว่าตอนใช้ป้านันก็จะได้ใช้ง่ายๆยกง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการกรอกขวดกันแต่อันนี้ป้านันยังไม่ได้พักนะป้านันยังไม่ได้พักกวนเสร็จก็จะมากรอกให้เพื่อนๆดูอันนี้ก็คืออ่าป้านันก็เตรียมขวดน้ำนี่ขวดน้ำที่ว่าเรากินแล้วใช้แล้วเนาะเราก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ต่อนะคะเราก็เอามากรอกขวดครึ่งลิตรเนาะนี่ป้านันที่ว่าฟองๆนะที่ป้านันบอกว่าเขายังไม่ไม่นั่นฟองเนาะเดี๋ยวป้านันก็จะมาทำการกรอกเหนียวมากเลยเพื่อนๆจ๋า นี่มากรอกให้สักสองขวดมากรอกให้ดูนะคะแต่ที่ว่าอ่าไม่อยากให้มีฟองก็คือว่าเอาไว้สักประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาไว้แบบฟองเขาหายนี่เหนียวมากเลยเพื่อนๆจ๋านี่ อ่าป้านันก็จะทำการกรอก อันนี้ก็ใช้ได้ถามว่าเป็นกรอกตอนนี้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นั่นแหละแต่ว่าแค่เขาเป็นฟองนะคะเขาก็จะได้ไม่ ไม่ได้เต็มขวดเดี๋ยวฟองเขายุบ นี่เหนียวมากเลยเพื่อนๆจ๋าเหนียวมากๆเลย คือเข้มข้นเลยอะ เข้มข้น เหนียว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  นี่นะก็จะเป็นสีออกสีซันไลเลยเพื่อนๆจ๋า เป็นน้ำมะนาวปั่นกันเลยนะ ล้างจานนะคะล้างจานกินไม่ได้นะคะ <laughs> นี่นะก็จะประมาณนี้เลยเพื่อนๆจ๋านี่แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แล้วเราก็อ่าใส่ ฝาฝาเราก็ใช้เป็นฝาตันไปก่อนเนาะเผื่อว่าขวดมันล้มเนาะเดี๋ยวอ่าไปนั่นนะขวดมันจะล้มมันจะหกนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าเวลาเราจะใช้เราก็ค่อย นั่นเอาค่อยเจาะรูเอา เหนียวมากเลยเนี่ยเหนียว จะไม่ออกเลย แล้วป้านันจะมีอีกอันนึงนี่ก็คือจะเจาะรูไว้อย่างนี้ถ้าว่าจะใช้เลยถ้าจะใช้เลยก็เจาะรูตรงฝาเราเราไม่จำเป็นต้องเปิดเนาะเปิดเดี๋ยวหกหมดนี่ถ้าเราเจาะรูนิดนึงนะนี่เราก็บีบแค่นี้พอบีบแค่นี้พอ บีบน้อยๆเราก็จะไม่เปลืองเนี่ยบีบแค่นี้ ฟองท่วมบ้านท่วมเมืองเพื่อนๆเลย นี่น้ำดูนะ มันน้ำมะนาวปั่นเลยใช่ไหม <laughs> น้ำเหมือนน้ำมะนาวปั่นกันเลยป้านันก็เตรียมไว้ที่สองขวด หก อ่าอันนี้ก็วันนี้หมด หมดใช้แล้ว เดี๋ยวที่เหลือในถังนี้ก็อ่าเอาไว้ให้เขาฟองเขายุบ ส่วนที่ อันนี้ก็จะใช้เลย เพราะว่าป้านันหมดใช้แล้ว ขวดหนึ่งก็ได้ไปหลายวันนะคะเพื่อนๆจ๋าขวดหนึ่งก็ได้ไปหลายวัน อันนี้ไหนๆก็กรอกละกรอกสองขวดเลยให้เพื่อนๆดูนะคะ เหนียวมากเหนียวมาก เหนียวมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ เข้มข้นเข้มข้น กวนนานๆเขาก็จะเหนียวอยู่นะเพื่อนๆจ๋ากวนนานๆเขาก็จะเหนียวอยู่ นี่ อืม เข้มข้นเลย เฉพาะแต่แค่ติดไอ้ภาชนะตักของป้านันเนี่ยไอ้ขวดขวดที่ว่าป้านันอ่าครอบตูดไอ้ ต้นบอนสีเนี่ยเพื่อนๆจ๋าเนี่ยป้านันเอามาตัก เพราะว่า เขา เข้มข้นเดี๋ยวเอาไป เฉพาะแต่เนี้ยไปล้างจานได้อีกเป็นร้อยลูกเลยเนี่ยเนี่ย มันไม่ออกง่ายเลยเนี่ยเหนียวติดเต็มเลย อ่าวันนี้สำหรับวันนี้เนาะป้านันก็มาอ่า ไม่รู้จะทำคลิปอะไรลงช่องอ่าวันนี้ก็มาทำน้ำยาซันไล ว่างๆดีนักก็เลยมาทำน้ำยาซันไลให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากทำใช้ในครอบในครัวครัวตัวเองเนาะอ่าได้เลยนะประหยัดดีด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าประหยัดดีด้วย วัสดุก็อ่าหาได้ง่ายอยู่ หรือถ้าว่านั่นใครก็ อยากทำก็ทักมาหาป้านันได้นะ ทักมาหาป้านันได้ ถ้าแถวบ้านไม่มีขายนะคะ นี่แค่นี้ก็ได้แล้วนี่ ถ้าไปซื้อเขาขนาดนี้ก็คือยี่สิบแล้วนะเพื่อนๆจ๋า ยี่สิบ จะได้ไหมเนี่ยอ่าเต็มขวดเลย อ่าสำหรับวันนี้เนาะป้านัน ป้านันก็มาทำน้ำยาล้างจานให้เพื่อนๆแล้วเนาะหายคิดถึงเพื่อนๆแล้ว แก้เหงาแก้เซ็งมาทำน้ำยาให้เพื่อนๆดูเนาะ อ่าวันนี้นะคะ วันนี้ก็ อ่า สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยจ้า สวัสดีค่ะ